ท่านผู้ชมคะในช่วงของสถานีมีดีมาบอกวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวของการจัดกิจกรรมไหว้จันทรารักษาเวิ้งมรดกรัตนโกสินทร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะผู้ที่จะร่วมพูดคุยสองท่านนะคะซ้ายมือดิฉันท่านแรกค่ะคุณสมศักดิ์ทรงธรรมากุลนะคะมาพร้อมกับอาจารย์วิสิตเตชะเกษมกรรมการเวิ้งนะคะนครเกษมของเรานะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับที่เวิ้งนครเกษมนี่จะเป็นอีกจุดหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ที่จะมีการจัดงานใหญ่ในช่วงของเทศกาลไหว้พระจันทร์อยากจะให้คุณสมศักดิ์ได้พูดถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ เนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ประเพณีนะครับมายาวนาน
ค่ะ
ทางคณะกรรมการเนี่ยก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในจุดนี้นะครับก็ได้เหมือนกับตกลงปรงใจกันว่าเราต้องสืบสานประเพณีวัฒน
ค่ะ
อืม
ธรรมการไหว้พระจันทร์
ค่ะ
ซึ่งปกติก็จัดกันมาทุกปีอยู่แล้วนะครับปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่เราต้องการที่จะสื่อให้คนภายนอกเห็นว่ารูปแบบการจัดไหว้พระจันทร์เนี่ยที่ถูกต้องแล้วก็ที่หาดูได้ยากเนี่ย
ค่ะ
มันมันสามารถหาดูได้ที่นี่แล้วก็ถูกต้องทำอย่างไรนะครับ
เป็นยังไง อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการแสดงออกถึงความร่วมไม้ร่วมมือกันของคนในชุมชนที่เราสืบทอดกันมาตั้งหลายชั่วอายุคนนะครับว่ายัง
ค่ะ
มีพิธีอย่างนี้สืบทอดกันอยู่นะครับ
อืม
ซึ่งในงานในปีนี้เนี่ยเราจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่สิบเก้าคือวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ชื่องานก็จะเป็นชื่อไหว้จันทรารักษาเวิ้งมรดกรัตนโกสินทร์ปีห้าหก
อื
นะครับ
อืมค่ะ
ม
ทีนี้ภายในงานก็จะมี
กิจกรรมหลากหลาย
มากมายมากมายทีเดียวนะครับเริ่มตั้งแต่นิทรรศการ
ค่ะ
เล่าเรื่องความสำคัญความเป็นมาของพื้นที่และความเป็นมาของประเพณีไหว้พระจันทร์
อืม
พูดถึงความเป็นมาของประเพณีไหว้พระจันทร์นี่ขออนุญาตถามอาจารย์วิสิตเลย
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
นะคะว่าเอ๊ะไหว้พระจันทร์นี่เขามีมานานแค่ไหนต้องไหว้พระจันทร์
จริงๆการไหว้พระจันทร์มันไม่ได้เกี่ยวเรื่องประเพณีแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเป็นวิธีการรักษา
อืม
วิถีชีวิตของชุมชน
ค่ะ
คือการไหว้พระจันทร์มันไหว้มาก่อนพุทธศักราชอีกนะสมัยชุนเชียวจั้นกัว
อืม
อ๋อ
นะชุนเชียวจั้นกัวนี่เกือบประมาณสองร้อยกว่าปีก่อนพุทธศาสนาแต่ว่าที่ที่ต้องมีไหว้เพราะว่าฤดูกาลต่างๆเหล่านี้เนี่ยคนจีนทั้งหลายเนี่ยจะเป็นเกษตรกรรม
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นการไหว้พระจันทร์จริงๆเป็นการบอกบอกว่าจากนี้ไปสิบห้าวันมันเริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วนะ
อืม
ฉะนั้นถ้าตอนนี้คุณไม่เก็บผักตอนนี้คุณไม่เตรียมเสื้อผ้าคุณตอนนี้คุณไม่เตรียมอาหารไว้ให้ดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณเอาชีวิตไม่รอดแน่
อืม
อืม
ขนมไหว้พระจันทร์ที่สำคัญที่มีอยู่นี้เนี่ยมันมีเรื่องขนมโก๋เป็นน้ำตาล
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวน้ำตาลตรงนี้เขาเรียกแปะถึงก้อเนี่ยแปะถึงโก้น่ะ
อืม
ตัวเนี้ยมันเป็นไว้เพื่อสำหรับไปทำเหล้า
ครับ
ไปทำเหล้า
อืม
อืมนมโคสีขาวๆเนี่ยเหรอ
เหล้าข้าวเหนียว อ่าฮะเพราะว่าอ่าดื่มแก้หนาวเพราะประเทศจีนเนี่ยความหนาวเนี่ยคนไทยไม่รู้จักแล้วฮะว่ามันขนาดไหน
ไว้ดื่มแก้หนาวเหรอคะ
อืม
นะครับมันเข้าไปถึงกระดูกมันถึงตายจริงๆ
ครับ ครับ
ทีนี้ คนจีนเนี่ยเขาจะมีสีฤดูกาลใหญ่คือจักรพรรดิเนี่ยต้องทำการไหว้สีฤดู
ค่ะค่ะ
ยี่สิบเอ็ดมีนาคมเนี่ยเขาได้ไหว้ดวงอาทิตย์
ค่ะ
เพื่อขอให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยเติบโตแต่จริงๆก็คือการ
ดี
ไหว้เพื่อเตรียมรับฤดูกาลเพื่อให้ชาวนาเนี่ยเตรียมลงนาได้ละ
ค่ะ
อืม
พอ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยเขาเรียกว่าวันเรียกว่าวันที่โลกตั้งฉากกับดวงอาทิตย์เนี่ยฮะวันนั้นจะเป็นวันประกาศเที่ยงวันของโลก
อืม
แล้วจักรพรรดิก็ต้องประกาศว่าเที่ยงวันของโลกเนี่ยหลังจากที่เงาของดวงอาทิตย์ทาบไปทิศใต้ปั๊บเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตีกลองเลยยิง
ค่ะ
อืม
ปืนใหญ่เพราะจากนี้ต้องนับจากนี้ไปกี่วันจะเข้าสู่ฤดูหนาวละ
ค่ะ
นะการไหว้เที่ยงวันของโลกวันนั้นก็คือวันที่ผู้หญิงเนี่ย
อืม
จะมาทำการทอเสื้อผ้า
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเสื้อผ้าตรงนี้เนี่ยคนจนไม่มีเขาก็จะเสื้อผ้าเนี่ยบริจาคในวันวันวันศาสตร์จีน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอ๋อ
นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วพอเขาทอเสื้อผ้าเสร็จวันเดือนแปดเนี่ยนะฮะผู้หญิงจะเอาเสื้อผ้ามาไหว้ละ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะเตรียมเข้าเดือนเก้าเข้าสู่ฤดูหนาวอะฮะ
รู้นาน
ค่ะ
ฉะนั้นในที่ประเพณีต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าไหว้เพื่อจะมาสวยงามไหว้เพื่อจะมาขอโชคลาภแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันคือการกำหนดปฏิทินของมนุษยชาติ
แล้ว ค่ะ อื
อืม
เขามีเหตุผล
ครับมีเหตุผล
ม
ครับ
มี
ก็คือสี่
ในตัว
เหตุผล
ฤดูเนี่ยก็จะมีประเพณีการไหว้ที่สอดคล้องกับฤดูต่างๆเพราะปลูกก็เอาผลผลิตตลอดทั้งปีเนี่ยมาผลิตเป็นของไหว้ในช่วงปลายปี
ใช่ใช่ ครับ แล้วทำไมต้องดวงจันทร์ด้วยล่ะ
อืม
อืม
ก็เพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยคือตำแหน่งที่ดวงจันทร์เดินทางไปรอบรอบโลกเราเนี่ย
ค่ะ
บอกระยะ
จะ
ค่ะ
เวลาอืม
ผ่านจะผ่านดวงดาวฤกษ์ทั้งหมดยี่สิบแปดดวง
อ่า
ค่ะ
ทุกอย่างนี้ทุกเดือนแต่ละเดือนเวลาผ่านไปที่ดวงไหนเนี่ยคนจีนพยากรณ์ได้เลยว่าตอนนี้เข้าเดือนอะไรละ
ค่ะ อื
อืม
นะ
อ๋อ
ม
แล้วถ้าไม่พอเนี่ยคนจีนเนี่ยใช้ตำแหน่งของดวงจันทร์เนี่ยใช้ในการวางแผนที่ในการสร้างเมือง
ค่ะ อ๋อ
มันเป็นพิชัยสงครามนะฮะไอ้ที่ที่คนจีนวางเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันสอดคล้องกันหมด
ค่ะหนูเห็นกราฟิกที่อาจารย์เตรียมมาให้เรามีอธิบายในเรื่องของการเคลื่อนผ่านของดวงจันทร์ด้วยใช่ไหมคะ
นะฮะ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะอันนี้
ครับ
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะได้ชมกัน
น่าสนใจทีเดียวนะ
ครับ
ค่ะ
คะนี่เป็นเป็นเรื่องของที่มาของวันไหว้พระจันทร์ซึ่งจะอยู่ในหนึ่งนิทรรศการที่คุณสมศักดิ์ว่า
หนึ่งในที่ครับทีนี้ภายในงานเนี่ยมันยังมีมากมายมากกว่านี้อีกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่คือนิทรรศการที่เมื่อเมื่อสักครู่ผมเกริ่นนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะมีการแสดงของคนในชุมชนเนื่องจากเราร่วมไม้ร่วมมือกันจัดแล้วเราก็ร่วมไม้ร่วมมือกันแสดงด้วยแล้วก็มีเชิญจากบุคคลภายนอกมาแสดงกู่เจิ้งนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงมีวงดนตรีเอ่อ
จากจุฬาก็มาช่วยซียูแซกโซโฟน
อ่าซี ยูแซกโซโฟน
ค่ะ
ซียูแซกโซโฟน
นะครับครับก็มามามา
ค่ะ
มาด้วยนะครับแล้วก็ยังมี
มาช่วยด้วยนะคะ
วงเอ็กโซติก
วง
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
มาเสริมบรรยากาศและที่สำคัญคือโต๊ะไหว้เนี่ยอย่างที่อาจารย์วิสิตได้เรียนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คือจัดถูกต้องตามประเพณีแล้วก็มีความหมาย
ขอดูหน่อยได้ไหมคะกราฟิก
ครับ
ทุกอย่าง
โต๊ะไหว้ที่เตรียมมานะคะ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
เห็นว่าจะมีผังใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ผังในการจัดโต๊ะนะคะ
ครับ
โต๊ะว่างต้องแต่โต๊ะไหว้ต้องประกอบด้วยอะไรคะอาจารย์วิจิตรคะ
ครับ ใช่ใช่ครับคืออย่างนี้นะฮะเราพูดถึงว่าเวลาที่เราไหว้ปกติเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไหว้ด้วยอาหาร
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไหว้ด้วยอาหารเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับการที่เรารู้ว่าเราไหว้ตรงนี้เพื่ออะไร
ค่ะ อืม ค่ะอ่านี่ยกตัวอย่าง
ผังโต๊ะไหว้ที่เราจัดเนี่ยนะครับเรียกผัง
ค่ะ
ค่ะ
จักรวาลนะฮะ
ผังมณฑล
โอ้โห
จริงๆแล้ว
สวรรค์นะคะ
มณฑลสวรรค์คือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมียี่สิบแปดตำแหน่งดวงดาวเนี่ยมีความหมายว่าดวงจันทร์เดินทางไปแต่ละวันเนี่ยนะครับผ่านเข้าวังจันทราอะไรบ้างเพราะชาวนาเนี่ยดูดวงดาวว่าไปถึงหัวมังกรถึงท้อง
โอ้
ค่ะ
มังกรจะรู้ทันทีว่านี่เข้าฤดูกาลอะไร วันนี้เป็นวันกี่ค่ำนะครับเสร็จแล้วสิบสองนักษัตรนี่เป็นเป็นความหมายของอะไรฮะวันเดือนปีที่ผ่านมาเพราะว่าเวลาที่คนจีนเมื่อก่อนจักรพรรดิเนี่ยในพระราชวังเทียนฐานเนี่ยจะมีเสาทั้งหมดยี่สิบแปดต้น
อืม อ่า
สิบสองต้นคือสิบสองนักษัตรสี่
ค่ะใช่
ค่ะ
ต้นคือสี่ฤดูกาลเงาของดวงอาทิตย์ที่ทอดมาในพระราชวังเนี่ยจักรพรรดิรู้เลยว่าตอนนี้เข้าฤดูกาลอะไรละ
อ๋
อืม
นั่นมันคือมันคือวิชาอะไรมันคือ
อ
tropical design มันคือการที่มนุษย์เราสามารถเอาธรรมชาติเนี่ยมาช่วยช่วยบอกกล่าวและ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
โต๊ะตรงนี้คือสัญลักษณ์นี้แล้วก็หกสิบนักษัตรเนี่ยนะฮะคนจีนก็เชื่อว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยล้วนเกิดขึ้นจากไท่จีคืออินหยาง
อ่าอย่างเงี้ย
นะหกสิบนักษัตรก็คือว่ากาลเวลาทั้งหลายที่เคลื่อนไหวไปนะเป็นวัฏจักรของหกสิบรอบของธาตุทั้งห้ากับสิบสองนักษัตรคือสิบสองปีสิบสองเดือนสิบสองวันสิบสองยาม
ค่ะ ค่ะ ผมมันลึกซึ้งมากเลยนะอาจารย์
ครับลึกซึ้ง
ครับ
วิสิต
มากครับลึก
มาก
นะ
ซึ้งมี
ค่ะ
เพื่อจะบอกอะไรเพื่อจะบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยได้รับคุ้มครองความคุ้มครองจากจากสวรรค์
ความหมายทุกอย่าง
อ
จากจาก
อืย่างไร
ม
จาก
บ้าง
อะไรมหาจักรวาล
ค่ะ
ในการซี่ไต่เทียงอ้วงนั่นแหละสี่จาตุมหาราชิกเนี่ยก็คืออะไร
ค่ะ
ผู้ดูแลสวรรค์ชั้นชั้นล่างสุดอันนี้คือใกล้ชิดมนุษย์ที่สุดเลย
โอ้โหน่าสนใจ
ค่ะ
นะฮะ
มากเลยนะเนี่ย
งานนี้น่าสนใจนะคะเพราะว่าจะทำให้
ครับ
ค่ะ
เห็นถึงวิถี แล้วก็เขาเรียกภูมิปัญญาใน
ครับ
ครับ
การใช้ธรรมชาติมาดีไซน์ชีวิตของชาวจีนสมัย
ใช่ครับ
ครับ
ก่อนด้วยไม่ได้แค่ทานขนมไหว้พระจันทร์กันอร่อยเหมือนทุกปีที่ผ่านมาปีนี้แนะนำนะคะไปที่เวิ้งนาครเกษม
ครับ
ครับ
จะได้รับความรู้แบบนี้
ครับเรามีไฮไลท์นะครับเรามีไฮไลท์เนื่องจากว่าในปีนี้เป็นปีพิเศษ
ค่ะ
ทางทางอาจารย์วิสิตเนี่ยก็ได้อัญเชิญน้ำมนต์จากมณฑลเจ้อเจียงนะครับ
นี่นะคะ
ครับนี่ครับ
อันนี้
นะฮะ
ค่ะ
เป็นเป็นน้ำมนต์จากที่เจ้าแม่กวนอิมเลยนะฮะ
นะครับ
อ๋อ
ครับ
ไปเชิญที่เกาะโพธิซานกับลั่วเจียซาน
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งน้ำมนต์ตรงนี้เป็นน้ำมนต์จากเจ้าแม่กวนอิมซึ่งคนทั้งโลกเนี่ยนะครับเวลาไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมต้องไปที่ตึกไปที่เกาะนี้แล้วก็มี
ที่นี่
ค่ะ
มีชื่อเสียงเรื่องที่เจ้าแม่กวนอิมไม่ยอมไปอะฮะเป็นเป็นตำนานที่สำคัญมากและน้ำมนต์ตรงนี้เนี่ยเรานำเข้ามาแจกในในงานนี้ด้วยนะครับ
อ๋อ มีจำนวนจำกัดไหมคะอาจารย์
ดีจังเลย
มีเราทำไว้ประมาณหมื่นหลอดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไปก่อนได้ก่อน
ไปก่อน
ไปก่อนได้
ถ้า
ได้ก่อน
ก่อน
ไปหลังก็ได้ตลอด
ครับ
งานเริ่มกี่โมงคะ
เพราะว่าดิฉันจะเอาน้ำมนต์ไปพรม
เราเราจะเริ่มเริ่มตอนประมาณหก
ก่อนนะไป
หกโมง
โมงสิบสิบแปดนาที
เพราะว่าพระจันทร์นี้ไหว้กลางคืนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ใช่
อาจารย์
ไหว้ไหว้กลางคืน
ครับนะครับแต่น้ำมนต์เราจะแจกตอนสองทุ่มนะฮะแจกมาหมดแล้วหมดเลย
อ๋อ
ครับ
นะฮะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้งานเนี่ยถ้าสมมุติก่อนเวลาเล็กน้อยเราก็สามารถไปชมนิทรรศการได้
ใช
ค่ะ
่
แล้วการไปเที่ยวที่เวิ้งนครเกษมเนี่ยพอเสร็จแล้วเราจะสามารถเที่ยวบริเวณอื่นที่อยู่รอบข้างได้นะครับเช่นวงเวียนโอเดียนหรือ
ค่ะ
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 ว่าถนนเจริญกรุงก็มีชุมชนเจริญชัยก็
ค่ะ
ค่ะ
มี
ครับ
ค่ะ
มีนะครับ
ร้านกาแฟอร่อยๆแถวนั้นยังหาทานได้ไหมคะช่วงกลางคืน
ในคืน ในคืนนั้นเนี่ยเรามีจัดร้านอาหารของคนในเวิร์กนะฮะมาร่วมกันจัดขาย
ครับ
อ๋อดีจังเลยค่ะ
อาหารที่นั่นด้วยนะฮะใน
ครับ ครับ
ค่ะ
ราคาในราคาถูกครับ
ค่ะ
ค่ะนี่พูดแล้วน่าสนใจนะฮะอย่ารอช้านะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็เตรียมตัวให้พร้อมพรุ่งนี้สิบเก้ากันยานะคะเราก็จะไปร่วมกันไหว้พระจันทร์นะคะ
ครับ ครับ
ครับ
ที่เวิ้งนครเกษมต้องบอกเลยนะคะถึงแม้ว่าดิฉันจะเป็นตึงเหนือเกี้ยลูกหลานชาวจีนนะยังไม่ละเอียดขนาดนี้เลยนะก็ก็ว่าเหมือนกันแต่ไม่รู้เยอะ
ครับ
ค่ะ
ขนาดนี้ตอนนี้
ครับ
ค่ะ
นะใครอยากรู้ลึกซึ้งก็ไปที่งานนี้ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะ
ครับ
ครับ
ที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆแล้วก็ชวนพวกเราไปร่วมกิจกรรมดีๆของเวิ้ง
ค่ะ
ครับ
นครเกษมด้วยนะ
ก็เรียนเชิญนะครับเรียน
ครับด้วย
ค่ะ
เชิญ
ครับ
ค่ะ
ประชาชน
เชิญ
ขอบพระคุณค่ะ
ที่ได้ดูชมรายการด้วยนะครับ
ยินดีค่ะขอบคุณมากๆเลย
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผมขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องต่อไปนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่
ครับ